ลุ้นการ์ดนักเตะบวก 8 และผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี 2023 กับกิจกรรมใหม่ที่จะทำให้ทีมของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กับค่าพลัง OVR เต็มพิกัด เล่นสนุกลุ้นมันที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย หมวกกันน็อกสุดเท่จาก NHK มาพร้อมชิวใสแว่น 2 ชั้น ป้องกัน UV และรอยขีดข่วน วัสดุเปลือกหมวก ABS แข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยม และระบบล็อกสไตล์นักแข่ง DD Ring มาตรฐานระดับอินเตอร์รองรับการติดตั้งบลูทูธด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ด้านล่าง รับฟรีเสื้อพร้อมกระเป๋า สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ รอบวันที่ผ่านมามีเนื้อหาเกี่ยวกับฟุตบอลต่างๆ มากมายครับ บางเรื่องเกี่ยวกับยูไนเต็ดด้วย แล้วเกี่ยวกับทีมอื่นๆ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมาฝากกันทั้งเรื่องของเรื่องราวนักเตะภายในทีมครับลีดส์มีการเปลี่ยนแปลงก่อนเจอกับทีมเราในวันพุธต่อพฤหัสบดีที่ 9 กุมภาพันธ์เวลาตี 3นะครับ ความเคลื่อนไหวของเมสันกรีนวูดผลงานที่ดีต่อเนื่องของทีมหลังฟุตบอลโลกครับ แล้วก็การอุทธรณ์โทษแบนของคาเซมิโร่ที่สโมสรต้องตัดสินใจรวมถึงประเด็นใหญ่ เรื่องแมนซิตี้นะครับที่โดนตั้งข้อหาเกี่ยวกับการทำผิดกฎการเงิน ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทั้ง 5 ช่องทางที่มีให้ติดตามคือ YouTube Facebook TikTok Twitter แล้วก็ IG ลิงก์อยู่ด้านล่างขอบคุณมากครับ เรื่องแรกที่นำมาฝากกันคือการรำลึกถึงเหตุการณ์เครื่องบินตกที่มิวนิกครับในปีนี้ วันที่ 6 กุมภาพันธ์ครบรอบ 65 ปีครับ มีแฟนบอลนักเตะและเจ้าที่ของสโมสร ร่วมงานในครั้งนี้เช่นเดียวกับเอริกเทนฮากซึ่งถือเป็นพิธีการสำคัญที่จัดขึ้นทุกปีครับในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ต่อกันที่แถลงการณ์การปลดเจสซี่มาร์ชครับของลีดยูไนเต็ดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม ทีมยูทองเนี่ยไม่ชนะมา 7 เกมติดในพรีเมียร์ลีกครับอยู่อันดับ 17 ของตาราง โดยแถลงการณ์ของสโมสรบอกว่ากระบวนการการแต่งตั้งโค้ชใหม่กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ดำเนินการอยู่นะครับ และจะแจ้งให้แฟนๆทราบในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทีมงานของเจสซี่มาร์ชก็จะออกตามเขาไปด้วยทั้งหมดครับ มาร์ชเนี่ยเป็นกุนซือต่อจากมาร์เซโลเบียลซ่านะครับยูไนเต็ดต้องเจอกับบอลเปลี่ยนโค้ช2เกมติดหลังจากนี้คือคืนพุธต่อพฤหัสบดีแล้วก็คืนวันอาทิตย์นะครับ โดยเล่นในบ้านก่อนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและบุกไปเยือนที่เอลแลนด์โรดนะครับ ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของเมสันกรีนวูดเจ้าตัวเนี่ยเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วนะครับ หลังจากที่ศาลยุติการสืบสวนคดีของเขา ตอนนี้เหลือขั้นตอนของยูไนเต็ดเองที่ต้องรอดูว่าเจ้าตัวจะกลับมาลงเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งหรือไม่ครับ ตอนนี้มีกระแสทั้งการให้ปล่อยยืมตัวไปก่อนนะครับ ยังไม่ให้ซ้อมกับทีม หรือรอเอริกเทนฮากตัดสินใจ รวมทั้งภาพลักษณ์ของสโมสรก็สำคัญว่ายูไนเต็ดจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรนะครับ เมสัน ซ่อนหรือว่าลบรูปใน IG ไว้เหลือเพียงแค่ 9 รูปที่โชว์ให้แฟนๆได้เห็นนะครับ ก็คือรูปที่ลงเล่นให้กับยูไนเต็ดรวมถึงการซ้อมด้วย ยังมีการแท็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใน bio ด้วยนะครับ แล้วก็แท็กไนกี้ไว้ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับไนกี้บริษัทด้านกีฬาชื่อดังก็บอกว่าเมสันนั้นไม่ได้เป็นนักกีฬาในสังกัดของพวกเขา แม้จะแท็กที่ bio อยู่ก็ตามนะครับ ผลงานที่ดีต่อเนื่องของยูไนเต็ดหลังจากฟุตบอลโลกจบลงเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับยูไนเต็ดสะดุดเสมอพาเลสไป 1 เกมที่เซลเฮิร์สพาร์คแล้วก็แพ้อาร์เซนอลที่เอมิเรตส์นะครับ โดยหลายๆสื่อนำข้อมูลต่างๆ มาเสนอให้แฟนบอลได้อ่านและติดตามกัน อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือนับตั้งแต่ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์จบลงในยูไนเต็ดเป็นทีมที่เก็บแต้มในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดนะครับที่ 16 คะแนน รองลงมาคือเบรนท์ฟอร์ดและไบรตันอันดับ 2 และ 3 นะครับจะสังเกตเห็นว่าทีมใหญ่ทีมอื่นนั้นฟอร์ม drop ลงไปเกือบทั้งหมด โดยนักวิเคราะห์เชื่อว่าเทนฮากและทีมโค้ชเนี่ยได้ใช้เวลาในช่วงที่มีการแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์รายการใหญ่ อย่างฟุตบอลโลก ปรับจูนทีมนะครับทั้งเกมรับที่เหนียวแน่นขึ้น ความเข้าข่ายรู้ใจในการสอดซ้อนตำแหน่งกัน ลูกตั้งเตะเกมรุกต่างๆนะครับรวมทั้งสภาพจิตใจที่ทำให้นักเตะแต่ละคนสู้เพื่อทีม จริงๆแล้วเนี่ยต้นฤดูกาลก็ผลงานดีมาช่วงหนึ่งแล้วครับแต่ถ้าเทียบหลังฟุตบอลโลกนั้นยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าต้นฤดูกาลจริงๆนะครับเก็บแต้มได้ต่อเนื่อง มีรูปแบบการเล่นการ counter pressing การบีบแย่งบอล2มาครองที่ดีมากๆทำให้แฟนๆนั้น พร้อมจะเชียร์ต่อเนื่องจนจบฤดูกาลและก็ต่อเนื่องไปที่ฤดูกาลหน้าด้วย ในเนื้อหาส่วนนี้ผมอยากจะให้แฟนเพจแฟนช่องร่วมแสดงความเห็นกันเข้ามานะครับว่าคุณอยากให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์รายการไหนบ้างในฟุตบอลถ้วยนะครับทั้งยูโรปาลีกลีกคัพแล้วก็เอฟเอคัพหรือมองไปแต่ละรายการเนี่ยอยากได้ไปที่รอบไหน ส่วนในลีกเนี่ยควรจะจบที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้ เพราะว่าตอนนี้เราเข้าชิงลีกคัพไปเจอนิวคาสเซิลแล้วนะครับอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีกอยู่ณขณะนี้ลงทั้งอยู่ในเส้นทางของ FA คัพแล้วก็ยูโรปาลีกประเด็นนี้ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้เลยครับ มาดูเรื่องราวดีๆกันต่อครับเมื่อวานนี้น้องแอดมินปูนะครับนำเสนอเรื่องราวของลิซานโดร มาร์ติเนสในช่องของเราและเพจไปนะครับเกี่ยวกับกองหลังขวัญใจของปีศาจแดง ท่านไหนยังไม่ได้ติดตามลองกดเข้าไปดูได้รายการ Always United นะครับหน้าปกสีเหลืองๆ เมื่อวานนะลิซันโดก็ฉลองวันเกิดให้กับสุนัขตัวโปรดที่มีชื่อว่าโปลิโต้นะครับน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ใครรักสุนัขหรือมีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว น่าจะชอบกับเนื้อหาที่นำมาฝากกัน โดยตัวเค้กเนี่ยเป็นลายของหน้าเจ้าโปลิโต้เองนะครับแถมยังมีรูปใส่หมวกมองกล้องด้วยนะครับก็น่ารักน่าเอ็นดูสำหรับใครที่ชอบสุนัขเดอะบูเชอร์หรือลิซานโด มาร์ติเนสเนี่ยแม้จะเป็นคนดุดันแข็งแกร่งในสนาม แต่ว่านอกสนามเขาเป็นคนอ่อนโยนแล้วก็น่ารักกับแฟนๆเสมอ อีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันครับจากรายงานของไมค์คีแกนนักข่าวเดลิเมล ก็บอกว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยชื่นชอบในตัวเอริกเทนฮากมากๆเลยนะครับ ป๋าเนี่ยเป็นขาประจำที่จะเข้าไปเชียร์ทีมในโอลด์ทราฟฟอร์ดและหลังทุกคนจะเห็นว่ากล้องจะ insert ขึ้นไปที่อัฒจันทร์แล้วก็เห็นเซอร์อเล็กมาดูเกมเกือบตลอด และในช่วงที่ผ่านมามักจะเดินทางไปเชียร์ทีมในเกมเยือนด้วยนะครับ มีช่วง 2-3 ปีก่อนนั้นเซอร์อเล็กมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ แต่หลังจากเขาดีขึ้น และหายดีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็จะตามเชียร์ทีมตลอด แฟนๆที่ผูกพันกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตั้งแต่ปี 1986 ที่เข้ามาคุมทีมนะครับ ต่อเนื่องมาที่ 2000 ต้นๆ ที่เป็นยุคยิ่งใหญ่ของปีศาจแดงก็หวังว่าเซอร์อเล็กจะแข็งแรงดีอายุยืนแล้วก็ได้เห็นแมนยูเต็ดชูถ้วย รายการใหญ่นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับสลับมาดูเรื่องราวของนักเตะชุดปัจจุบันกันต่อครับ เกมพบลีดช่วงกลางสัปดาห์นี้เนี่ยคู่มิดฟิลด์ตัวกลางน่าจะเปลี่ยนมาเป็นเฟร็ดกับมาเซล ซาบิเซอร์นะครับตามการคาดการณ์ของสื่อทำให้แฟนๆเนี่ยรอจับตาดูฟอร์มของมิดฟิลด์ชาวออสเตรียในเกมสำคัญนะครับปาติสเอฟราอดีตนักเตะของทีมเนี่ยพูดถึงซาบิเซอร์ได้น่าสนใจตัวพิติกเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เขาประทับใจในตัวกองกลางวัย 28 ปีมากๆตั้งแต่เล่นในเยอรมัน คือความอึดนะครับและความทนทานในการเล่น อีกอย่างคือลูกยิงนอกกรอบเขตโทษที่เฉียบคมและแม่นยำ เอฟราบอกต่อไปว่าสมัยที่ซาบิเซอร์เล่นให้กับไลป์ซิกก่อนที่จะมาไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยซาบิเซอร์ยิงสวยๆจากระยะไกลได้เยอะมาก แต่พอมาที่ทีมเสือใต้โอกาสการลงสนามก็น้อยลงนะครับ จึงไม่ค่อยได้โชว์ให้เห็นเท่าไหร่ หลายๆกูรูในต่างประเทศก็เชื่อว่าซาบิเซอร์จะมีประโยชน์กับทีมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังแน่ๆ แต่ก็ยังต้องปรับตัวในอังกฤษ ควบคู่ไปกับการที่ลงเล่นตอนนี้เลย แม้ว่าเพิ่งจะมาได้ไม่นาน แต่ทีมจำเป็นต้องใช้เขาในทันที มุมมองเรื่องใบแดงของคาเซมิโร่ในเกมล่าสุดนะครับแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาของทีมมองว่ายูไนเต็ด คงจะไม่อุทธรณ์โทษแบนแล้วนะครับ เพราะจะเสี่ยงเกินไปถ้าอุทธรณ์ไม่ผ่าน แล้วโดนเพิ่มโทษแบนจาก 3 เกมเป็น 4 เกม โทษแบนที่จะเกิดขึ้น 3 เกมคือเกมกับลีด2นัดนะครับ แล้วก็เกมกับเลสเตอร์อีก 1 นัด เชื่อว่าเทนฮากน่าจะประคองให้ทีมผ่าน 3 เกมนี้ไปครับ แล้วก็ไปเจอกับ นิวคาสเซิลในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบชิง ส่วนเกมบาร์เซโลนานั้นลงได้ปกติเพราะคนละรายการกันครับ อีกอย่างหนึ่งคือการอุทธรณ์โทษแบนเนี่ยถ้าจะทำต้องทำภายในวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งเวลาผ่านไปแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆภายในทีมจะรวมพลังช่วยกันสู้เพื่อสโมสรตอนที่คาเซมิโร่นั้นไม่อยู่ในสนาม จากประเด็นร้อนเมื่อวานนี้ที่แมนซี่โดนตั้งข้อหาเรื่องการทำผิดกฎการเงินนะครับกว่า 100 กระทงในช่วง 9 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ฤดูกาล 2009 ถึง 2010 ถึง 2017 ถึง 2018 นะครับ ต้องอธิบายให้แฟนเพจแฟนช่องฟังเพิ่มเติมก่อนว่ากฎการเงินนั้นสโมสรต้องมีรายรับที่สมดุลกับรายจ่ายนะครับในการซื้อนักเตะ รายรับนอกเหนือจากการขายนักเตะออกไปแล้วได้กำไรแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนะครับการขายตั๋วเข้าชมเกม การขายของที่ระลึกต่างๆ รวมถึงรายได้เชิงพาณิชย์ส่วนอื่นๆนะครับจะสังเกตเห็นว่ายูไนเต็ดเนี่ยมักจะออกเสื้อออกของที่ระลึกออก ผลิตภัณฑ์ต่างๆให้แฟนๆได้จับจองกันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นนั่นคือส่วนที่หารายได้เข้าสู่สโมสรเพราะฉะนั้นใครอยากสนับสนุนทีมก็ซื้อของแท้ซื้อของที่ระลึกของยูไนเต็ดเองจากช็อป Adidas ในประเทศไทยนะครับหรือ Super Sport หรือร้านอาริพวกนี้จะเป็นของแท้จะได้ช่วยสโมสรด้วยโดยตัวเลขที่มีการเปิดเผยออกมาซึ่งอันนี้คือตัวเลขเพียงการซื้อขายนักเตะย้ำว่าไม่ได้เกี่ยวกับรายได้รายจ่ายอื่นๆของซิตี้นะครับแมนซิตี้มีรายได้ ตั้งแต่ปี 2009 ประมาณ 340 ล้านปอนด์แต่พวกเขาเนี่ยใช้เงินซื้อนักเตะหรือว่ารายจ่ายเนี่ยไปมากกว่าพันล้านปอนด์นะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลกันเท่าไหร่แต่ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับรายได้ส่วนอื่นและก็รายจ่ายส่วนอื่นนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายผู้เล่นเท่านั้น ซึ่งเป็นส่วนที่ทัพเรือใบสีฟ้าต้องชี้แจงกับพรีเมียร์ลีกให้ได้ในส่วนนี้นะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่พูดถึงประเด็นนี้ว่าการถูกตั้งข้อกล่าวหาเนี่ย จะไม่สามารถเรียกร้องไปยังศาลกีฬาโลกแบบคราวที่แล้วได้นะครับจะอยู่ในส่วนของพรีเมียร์ลีกเท่านั้นโดยโรมาโน่ไม่ได้ให้เหตุผลว่าเพราะอะไรส่วนบทลงโทษที่ถูกพูดถึงมีตั้งแต่เบาๆก็คือการปรับเงินนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างที่2คือการโดนตัดแต้มซึ่งหลายสื่อรายงานตรงกันว่าถ้าเป็นเงื่อนไขที่2ก็คือจะโดนตัด15คะแนนและอย่างที่3ก็คือโดนตัดออกจากลีกหรือให้ตกชั้นซึ่งเป็นโทษที่รุนแรงที่สุดครับถ้าทีมกฎหมายซิตี้หาข้อแก้ต่างได้พวกเขาอาจจะไม่โดนโทษนี้นะครับส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับยูไนเต็ดและก็หลายทีมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ เพราะว่าในช่วงหลังนั้นซิตี้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาครับภายใต้การนำของเป๊ป กัวร์ดิโอลาแต่ยูไนเต็ดก็ยังเป็นทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดในรายการพรีเมียร์ลีกอยู่รวมถึงมนต์เสน่ห์ของฟุตบอลที่ต้องสู้กันแบบแฟร์ๆครับทั้งเรื่องของการเงินที่ตรงไปตรงมาแท็กติก ความเก่งของโค้ชและการปั้นดาวรุ่งที่ซิตี้ยังทำได้ดีมากๆอยู่ในเวลานี้และยังมีการพูดถึงความยอดเยี่ยมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาด้วยนะครับว่าถ้าเกิดซิตี้โดนลงโทษจริงๆสถานการณ์ของเป๊ปจะเป็นแบบไหนเขาจะเลือกออกจากซิตี้ไปเลยหรือเปล่าเลี้ยงสู้กับทีมอยู่อันนี้ต้องรอตามต่อ และหากโดนตัดแต้มจริงๆนะครับประเด็นต่อมาที่หลายคนพูดถึงกันก็คืออาจจะทำให้มีพื้นที่ว่างที่จะลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกเพิ่มอีกหนึ่งทีมนะครับที่ตอนนี้ทั้งอาร์เซนอลซิตี้ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลแล้วก็สเปอร์รวมถึงทีมระดับรองลงมาอย่างเบรนท์ฟอร์ดไบรตันก็ลุ้นอันดับนี้กันอยู่ส่วนการยึดแชมป์พรีเมียร์ลีกคืนนั้นไม่ได้มีข้อมูลจากสื่อใหญ่ออกมานะครับเป็นเพียงกระแสที่แฟนบอลพูดสนุกสนุกกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องแยกออกจากเนื้อหาที่สื่อรายงานโดยที่พรีเมียร์ลีกใช้เวลารวบรวมข้อมูลก่อนที่จะตั้งข้อกล่าวหาแมนซิตี้เนี่ยมากกว่า4 ปีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามแบบเข้มๆต่อไปนะครับทุกท่านมองอย่างไรกับประเด็นของแมนซีและก็ผลต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกร่วมแสดงความเห็นกันได้ในวิดีโอนี้ครับเนื้อหาวันนี้อาจจะยาวสักหน่อยต้องขออภัยด้วยแต่ว่าพยายามนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนเพจแฟนช่องแมนยูสู้ตายนะครับขอบคุณที่ติดตามจนจบ หวังว่าจะชื่นชอบและฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ